อ๋อยอยากบอกกับคนมาเลเซียจังเลยว่าสูตรนี้สูตรดั้งเดิมของไทยเลย ปลานึ่งมะนาว อันดับแรกเตรียมผักกาดก่อนเลย อันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ใจ ส่วนใหญ่คนเขาใส่คือรองปลาอยู่บนถาดเหล็ก ตอนอ่าเป็นหม้อไฟแบบนั้นมันจะได้ไม่ไหม้ แต่เจสซี่ชอบผักกาดนี้ที่มันโดนน้ำมะนาวแล้วเปรี้ยวๆ นุ่มๆ อร่อยมาก วันนี้เตรียมปลากระพงมาหนึ่งตัว ล้างทำความสะอาด ล้างเครื่องในออกให้หมด หลังจากนั้นก็บั้งบนตัวเนื้อปลาเลยจ้า จะกี่บั้งก็ได้แล้วแต่ใจนะจ๊ะ บั้งทั้งสองด้านด้วยล่ะ นี่ เวลานึ่งจะได้สุกง่ายๆ และเครื่องก็จะได้เข้าไปในเนื้อปลา วางบนผักกาดเลยจ้า ตามมาด้วย หอมเปรย์ หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะจ๊ะ ผักชีวันนี้เอาสองต้นเลย หั่นครึ่งแบ่งออกมาก่อนเลย ส่วนใบของผักชีหั่นเป็นตอนๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ราดหน้าบนตัวปลาตอนเสร็จ ส่วนรากผักชีเดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน สะดวกกับการโขลก ตรงนี้เรามาลงมือกันเลย ใส่พริกลงไป พริกจะเยอะหรือจะน้อยก็แล้วแต่ใจเลยนะคะ จะเอาเผ็ดแค่ไหน ตามมาด้วยกระเทียม รากผักชี หลังจากนั้นก็โขลกเลยจ้า ขดโขลกให้หยาบเลย หยาบเท่าไหน หยาบเท่านิสัยเลย ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว เราก็มาปรุงรสเลย น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหายากมากเลยนะมาเลเซียเนี่ย กระเทียมดองนี่ เจอแล้ว เคล็ดลับที่ทำให้ความอร่อย หนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยจ้า รสชาติต้องจัดจ้านเลยนะ ต้องแบบจัดๆเลย หลังจากนั้นสุดท้ายก็เทน้ำมะนาวลงไป วันนี้เจสซี่ใช้สี่ลูก เทลงไปนิดนึงก่อน นึ่งปลากระพงอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องจัดๆเลย เพราะว่ามันจะน้ำของปลาออกมา ถ้าเราไม่จัดเกินไป น้ำมันจะจืดนะจ๊ะ นี่ราดบนตัวปลาแบบนี้เลย ราดนิดนึงครึ่งนึงก่อนไม่ต้องราดหมดนะ ตอนนึ่งอ่ะปลาจะได้มีรสของน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ใส่ลงไปตรงท้องเขาด้วย ส่วนอันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวราดเอาขั้นตอนสุดท้าย ตอนนี้เราก็มานึ่งปลากันเลยจ้า ปลาปลากระพงไซส์แบบนี้นึ่งแปดนาทีก็ perfect แล้วนะ ไม่ต้องนึ่งนานเกิน แปดนาทีเป็นอันโอเคเลยจ้า โอเค แปดนาทีผ่านไปแล้ว มาเปิดผ้าอบเลย ปลาของเราก็นึ่งสุกพอดี หลังจากนั้นก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เหลืออยู่ลงไปให้หมด แล้วก็ตกแต่งด้วยกระเทียมซอย ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อยากกินน่ะก็เลยใส่ ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่ง มะนาวฝาน นี่ตกแต่งลงไปเลย หลังจากนั้นปลากระพงนึ่งมะนาวก็เป็นอันเสร็จจ้า ง่ายๆ อยู่มาเลเซียหรือต่างประเทศก็กินได้รสไทยเลย